จะให้ยาพาราคุณลุงหนึ่งเม็ด
สวัสดีครับ ผมนายธนากรเสภูเขียว นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองนะครับ
ก็เอาไว้
วันนี้เราจะมาทำความสะอาดหรือ mouth care ให้กับผู้ป่วยครับ
คุณให้
ก่อนที่เราจะทำความสะอาดนะครับ เราต้องเช็คชื่อของผู้ป่วยนะครับ
ลดไข้
ให้ถูกนะครับ
เพื่อเพื่อลดไข้นะคะ
ผู้ป่วยครับ ไม่ทราบว่าผู้ป่วยชื่ออะไรครับ
แค่ปวดหัวค่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูก่อน
ผู้ป่วยชื่อกิตินะครับ
นี่ก็
ต่อมานะครับ เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำความสะอาด
เพื่อลดไข้นะคะ
ช่องปากหรือว่า mouth care นะครับ ก็จะมีถุงมือครับ แอลกอฮอล์เจล
ยาพารา
น้ำยาทำความสะอาดปากนะครับ
ลุงไม่พูดเลยลุงเป็นไข้
ก๊อซแล้วก็แก้วครับ
กรอกพร้อมยังเอ่ย
แล้วก็ช้อนรูปไตครับ
กรอกลืมอะไร
วัตถุประสงค์นะครับ ก็เพื่อที่จะให้ช่องปากของผู้ป่วยนะครับ ไม่มีคราบแล้วก็สะอาดครับในกรณีที่ผู้ป่วยนะครับ
อ่าแม่ แม่
ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่านอนติดเตียงนะครับ หรือไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันหรือทำความสะอาดร่างกายของตนเองได้นะครับ
ไม่ผสมดีกว่า
ก่อนอื่นนะครับ เราก็
แค่ผสมไหม
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลครับ
ผสมไหม ฉีดวัคซีน
พี่เช่ถึงกับเงียบ เรียบร้อยแล้วค่ะแม่
กลัว
หนูก็กลัว
คุณกิติครับ เดี๋ยวอ้าปากหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ
ไม่ใช่อะไรนะกลัวสัญญาได้เงิน
เราก็จะใส่ถุงมือครับ
เนี่ย
แล้วทำไมต้องเดินเข้าไปหาพี่เช่ด้วยมาจ่อตรงประตูนี่สิ
เอาอันเดียวค่ะ
เออ เจ้าของบ้านยังไม่อนุญาตเลยเดินดุ่มเข้าไปบ้านเขาละ แม่ทำเป็นคุณลุงอนุรักษ์
วิ
อุ้ย
แรง
แรงอ่ะ
แม่อะ
ว่าพ่อหนูเหรอด่าเลยค่ะ
แตะไม่ได้เลยนะคุณลุงอนุรักษ์เนี่ย
แรงไม่ไหว
แตะนี่คือแตะนี่ขึ้นเลยนะ
สามสิบแปด
หนูน่าจะเอาโคโรนาโควิดไหม
ก็เราแปดเจ็ดสอง
ขออนุญาต
เก้าสี่สิบก็ว่าไป
หนูตั้งหนูต้องตั้งกล้องเช็คอ่าแผนยาคุณลุงสมชายใจดี
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปริชัดบุญเทานะคะวันนี้จะมาทำความสะอาดช่องปาก
คุณลุงยังไม่อ่อนไส้แข็งเลย
ผู้ป่วยนะคะ หรือว่า mouth care ค่ะ
ใจ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะถามชื่อผู้ป่วยนะคะว่าชื่ออะไรค่ะ
นายธนากรภาพแม่
เสร็จแล้วนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อช่วย
เหนื่อยจังแต่ละคน
ผู้ป่วยมีช่องปากที่สะอาดแล้วก็ลดการติดเชื้อในช่องปากด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำยาทำความสะอาด มีแก้วน้ำ มี forceps มีช้อนรูปไต มีก๊อซนะคะ แล้วก็จะมีเจลล้างมือค่ะ
อ่ามียาอุ้ยเอเอ็กไปไหนอ่ะเอาเออยู่นี่
เสร็จแล้วนะคะเราถามชื่อคนไข้เรียบร้อยนะคะก็จะเตรียม
เอเอ็กมาขอยืมพี่เช่ดีกว่าเอเอ็กพาราอะไร
ให้คนไข้อยู่ใน position ที่เหมาะสมก็คือ
เดี๋ยวให้คนค่ะเอเอ็ก
ศีรษะสูงนะคะ ค่ะวิธีการทำนะคะเราก็จะใส่
คุณลุงเป็นอะไรอ่ะถึงกินเอเอ็ก
ถุงมือ disposable นะคะ
อ่า เอาไว้ขับอืดท้องอืดค่ะแม่เอาไว้ขับลม
เคี้ยวไหม
เคี้ยวค่ะเคี้ยวอร่อยค่ะ อันนี้เอ็กซ์ต้องเคี้ยว
ไงอ่ะ
ครับ พอใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำความ
ก็เอาแกะแกะซองเข้าปาก
ยังไงแก
สะอาด ให้กับผู้ป่วยครับ
อ๋อกินยังไง
จากนั้นนะครับ
ไป
ก็เทน้ำยาทำความสะอาดนะครับ
มากินยังไงไปมาน่ะ
อ่า ถ้าท้องอืดนะคะ เรากินหนึ่งเม็ด
ในใบมาเคยอ่านไหมออเดอร์
ผู้ป่วยครับเดี๋ยวอ้าปากหน่อยนะครับ
ยาเอ็มเหรอแม่
แอร์ เอ็ก หนึ่งแถบแล้วอะไรอ่ะแอร์เอ็กหนึ่งคูณอะไรอ่ะ
ครับแล้วเราจะทำความสะอาดนะครับ
กี่เวลาชั่วโมง
ทั้งสองข้างนะ
อ๋อ
ค่ะเมื่อใส่ถุงมือเสร็จแล้วนะคะเรา
ครับ
รู้แล้วอาจจะกิน
จะเทน้ำยานะคะใส่แก้วน้ำ
ยาก็กินทุกครั้งที่มีถ้าอาการ
เออ นะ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 
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำซอสนะคะ
มันมีชั่วโมง
นะนะนะ
มาชุบ
เหมือนพารามันต้องสี่
มาชุบน้ำยาใน ในแก้วน้ำนะคะ
พาราสี่ชั่วโมงอ่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดฟันบนแล้วก็ฟันล่างด้วย
เดี๋ยว
เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมชามรูปไตไว้ใกล้ๆนะคะแล้วก็จะฉีด
นะครับ
นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะ
หนึ่งแถบต่อ
อ่านะครับคุณกิติจะเสร็จแล้วครับ
หนึ่งแถบคูณ
เอาปากนิดนึงนะคะ
ปกติก็กินเม็ดเดียวก็หาย
หลังจากนั้นเก็บอุปกรณ์ครับ
เดี๋ยวก่อน
พร้อมกับถอดถุงมือ
เดี๋ยวเอาเอ็กไปก่อนเอาพาราก่อน เดี๋ยวจะลืมพารา
เมื่อมีการเสร็จนะคะเราก็จะเช็ดไป
กินได้ยัง
ทั่วช่องปากของผู้ป่วย
สงสัยจะกินแอร์เอ็กตอนนี้
ทำวนทั้งล่างเลย
คุณกิติครับทำความสะอาดช่องปากให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจะทำในรายที่เอ่อต้องการ
หลังจากนั้นก็จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนอยู่ในท่าที่
ต้องการความรู้สึกหรือว่าเสียงนะ
สบายครับ ขอบคุณครับ
ไม่ทับไป